สวัสดีค่ะ ดิฉัน Sumarlai COB ในเส้นทางของมนุษย์ทุกคนล้วนมีจุดเริ่มต้นที่แตกต่างกัน บางคนเกิดมาพร้อมกับโอกาส บางคนต้องดิ้นรนต่อสู้ด้วยตัวเองตั้งแต่วันแรก แต่ไม่ว่าใครจะมีจุดเริ่มต้นอย่างไร สิ่งหนึ่งที่ทุกคนสามารถมีเท่าเทียมกันได้ก็คือศรัทธาในตัวเอง ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญที่สามารถปลดล็อกความสำเร็จได้อย่างแท้จริง แล้วความศรัทธาในตัวเองคืออะไร ศรัทธาในตัวเองไม่ใช่การหลอกตัวเองว่าเราดีเลิศหรือไม่เคยผิดพลาด แต่เป็นการเชื่อมั่นว่าเราสามารถเติบโตและก้าวข้ามอุปสรรคได้ แม้ในวันที่ทุกอย่างดูเลวร้าย แม้ในวันที่เราเหนื่อย หมดแรง หรือรู้สึกว่าทุกคนหันหลังให้ ความเชื่อมั่นในตัวเองคือสิ่งที่จะทำให้เราลุกขึ้นมาได้อีกครั้ง มันคือพลังภายในที่ไม่มีใครสามารถมอบให้เราได้ และก็ไม่มีใครสามารถพรากมันไปจากเราได้ หากเราเลือกที่จะรักษามันไว้ เพราะความสำเร็จไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา หลายคนอาจมองดูคนที่ประสบความสำเร็จแล้วคิดว่าเขาโชคดี หรือเขามีเส้นสาย แต่เบื้องหลังความสำเร็จเหล่านั้น แทบทุกคนต่างก็เคยผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก และเคยล้มเหลว เคยถูกปฏิเสธ และเคยถูกสบประมาทมาทั้งนั้น อย่างเช่น J.K. Rowling เคยถูกสำนักพิมพ์ปฏิเสธต้นฉบับแฮร์รี่พอตเตอร์มากกว่า 10 แห่ง โทมัส เอดิสันเคยล้มเหลวมามากกว่าพันครั้ง ก่อนที่จะประดิษฐ์หลอดไฟสำเร็จ สิ่งที่ทำให้พวกเขาแตกต่าง ไม่ใช่เพียงเพราะพวกเขาไม่เคยล้มเหลว แต่เพราะพวกเขาไม่เคยหยุดเชื่อในตัวเองต่างหาก เมื่อความศรัทธาถูกทดสอบ ชีวิตจะมีช่วงเวลาที่ทำให้เราเริ่มสงสัยในตัวเอง อาจจะเป็นคำพูดจากคนใกล้ตัว ความผิดพลาดที่ทำให้เราผิดหวัง หรือความฝันที่ดูเหมือนอยู่ไกลเกินจริง แต่ในช่วงเวลาเหล่านี้แหละ ที่ศรัทธาในตัวเองจะถูกพิสูจน์ ว่าเราจะยังยืนหยัดต่อไปได้หรือไม่ เราจะยังเชื่อต่อไปแม้ไม่มีใครเชื่อในตัวเราหรือไม่ เราจะเลือกฟังเสียงภายในใจ หรือเสียงวิจารณ์จากคนรอบข้าง หากคำตอบคือเรายังเชื่อ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของชัยชนะ และจงเปลี่ยนศรัทธาให้เป็นการกระทำ แน่นอนว่าความเชื่อเพียงอย่างเดียวไม่อาจทำให้ประสบความสำเร็จได้ ถ้าไม่มีการลงมือทำ เพราะศรัทธาที่แท้จริงจะต้องสะท้อนออกมาจากการกระทำ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ฝึกฝน ซ้ำๆ แม้จะเหนื่อยล้า หรือการเผชิญหน้ากับสิ่งที่ล้มเหลว โดยไม่ถอยหนี ทุกครั้งที่คุณเลือกที่จะไม่ยอมแพ้ ทุกครั้งที่คุณลุกขึ้นใหม่หลังจากที่ล้มลง นั่นคือการยืนยันความศรัทธาในตัวของคุณเอง และนั่นคือสิ่งที่ค่อยๆสร้างความสำเร็จขึ้นมาอย่างมั่นคง ความศรัทธาไม่ต้องยิ่งใหญ่ แค่พอทำให้คุณไม่หยุดก็พอ ศรัทธาในตัวเองไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่จนถึงขั้นมั่นใจเกินเหตุ มันสามารถเริ่มจากความเชื่อเล็กๆว่าเราทำได้ แล้วค่อยๆเติบโตไปพร้อมๆกับประสบการณ์ เมื่อเราก้าวข้ามอุปสรรคครั้งแล้วครั้งเล่า ศรัทธานั้นจะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ จงอย่ารอให้ทุกอย่างสมบูรณ์ก่อนแล้วค่อยเชื่อ จงเชื่อก่อนแล้วลงมือทำ เพื่อให้สิ่งที่คุณเชื่อกลายเป็นความจริง แล้วถ้าเราไม่ศรัทธาในตัวเองล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราไม่ศรัทธาในตัวเอง ผลกระทบที่เกิดขึ้นอาจไม่ชัดเจนในทันที แต่จะค่อยๆแทรกซึมเข้าไปในทุกมิติของชีวิต ทั้งทางความคิดและการกระทำ โอกาสที่เราจะได้รับในอนาคต ลองดูผลกระทบบางอย่างที่อาจเกิดขึ้น หากเราไม่มีศรัทธาในตัวเอง 1. ไม่กล้าลงมือทำ ถ้าไม่เชื่อว่าตัวเองทำได้ เราก็มักจะไม่เริ่ม หลายคนมีไอเดียดีๆ ความฝันที่ยิ่งใหญ่ แต่กลับไม่กล้าลงมือทำ เพราะกลัวล้มเหลว กลัวไม่ดีพอ ความไม่เชื่อในตัวเองจะกลายเป็นกำแพงขวางกั้น ไม่ให้เราก้าวออกมาจากจุดเดิม เพราะความกลัวเกิดจากความไม่มั่นใจ มักขังคนไว้ในพื้นที่ปลอดภัย ซึ่งอาจปลอดภัย แต่ไม่เคยพาใครไปถึงฝัน ข้อ 2 พึ่งพาคำยืนยันจากคนอื่นมากจนเกินไป เมื่อขาดศรัทธาในตัวเอง เราจะเริ่มมองหาการยืนยันจากภายนอก ต้องให้คนอื่นบอกว่าคุณทำได้ ถึงจะกล้าทำ และเมื่อคำชมไม่มา หรือเจอคำวิจารณ์หนักๆ เราก็จะพังทันที เพราะใจเราไม่มีรากฐานที่มั่นคงพอนั่นเอง ข้อ 3 เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นตลอดเวลา เราอาจเริ่มรู้สึกว่าคนอื่นดีกว่า เก่งกว่า มีค่ามากกว่า และสิ่งเหล่านี้จะบั่นทอนความมั่นใจ ลงไปเรื่อยๆ จนเรารู้สึกว่าเราไม่มีวันดีพอ ซึ่งอันตรายมากเลยนะคะ เพราะมันอาจนำไปสู่ภาวะซึมเศร้า หรือการหยุดพัฒนาตัวเองไปโดยสิ้นเชิงค่ะ ข้อ 4 ล้มแล้วไม่ลุกทุกคนล้มได้ แต่คนที่ไม่มีศรัทธาในตัวเอง มักจะล้มแล้วรู้สึกว่าเราล้มเพราะเราไม่ดีพอ และไม่กล้าที่จะลุกขึ้นมาอีก ขณะที่คนที่มีศรัทธาในตัวเอง จะคิดว่าล้มครั้งนี้คือบทเรียน ฉันจะไม่พลาดแบบนี้อีก แล้วเดินต่อไปได้อย่างสง่างามค่ะ และข้อ 5 เสียโอกาสในชีวิต บางโอกาสในชีวิตมักมาเพียงครั้งเดียว เช่น การสัมภาษณ์งาน การเสนอไอเดีย การเริ่มธุรกิจเล็กๆ หรือแม้กระทั่งการสารภาพรัก แต่ถ้าขาดความศรัทธาในตัวเอง เราอาจปล่อยให้โอกาสเหล่านั้นผ่านไป เพราะคิดว่าเราไม่คู่ควร และเมื่อเวลาผ่านไป เราจะเสียใจมากกว่าสิ่งที่เราทำผิด นั่นก็คือสิ่งที่เราไม่ได้ทำค่ะ สรุปก็คือความสำเร็จไม่ใช่เรื่องของความบังเอิญ ไม่ใช่เรื่องของโชคช่วย ไม่ใช่เพราะพรจากฟ้า แต่คือผลลัพธ์ของความศรัทธาในตัวเอง ที่แน่วแน่ และการลงมือทำอย่างไม่หยุดยั้ง คุณอาจยังไม่รู้ว่าจะเดินไปทางไหน คุณอาจยังไม่มีคำตอบในตอนนี้ แต่ถ้าคุณยังเชื่อในตัวเอง คุณจะไม่หลงทาง และวันหนึ่งคุณจะไปถึงจุดหมายที่ฝันไว้อย่างแน่นอน แต่ถ้าคุณไม่มีศรัทธาในตัวเอง ก็เปรียบเสมือนการเดินเรือโดยไม่มีเข็มทิศ ต่อให้ลมดี คลื่นสงบ ก็ไม่รู้ว่าจะไปทางไหน แต่ถ้าเราศรัทธาในตัวเอง ต่อให้พายุโหมกระหน่ำซัด เราก็ยังพายเรือไปข้างหน้าได้ เพราะสุดท้ายแล้ว ไม่มีใครจะเชื่อในตัวคุณได้ก่อนคุณเชื่อในตัวคุณเอง และถ้าหากบทความนี้ช่วยให้คุณมีศรัทธาในตัวเอง และมีกำลังใจมากขึ้น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อส่งต่อพลังบวกและศรัทธาให้คนรอบๆตัวคุณ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับบทความดีๆ ที่จะช่วยให้คุณใช้ชีวิตอย่างมีแรงบันดาลใจต่อไป เพราะคุณมีคุณค่าและคุณจะผ่านมันไปได้เสมอ สำหรับวันนี้ ดิฉัน Sumarlai โอไบรอัน สวัสดีค่ะ